ในเช้าวันนี้ครับ ก็ลงตามคาดนะ อ่า แล้วเมื่อวานผมก็แจ้งไว้ในกลุ่มว่ามีโอกาสที่จะ retest โซนเนี่ยสองหมื่นหก เจ็ดร้อยแปดร้อยนะครับ ก่อนมันจะลงนะ อ่า ขึ้นมายืนไม่ได้ก็เตรียมลง ก็ลงไปก่อนนะครับนะ อ่า แล้วพอลงไปปุ๊บ พอวันที่สิบเนี่ย ผมก็บอกว่ามีโอกาสที่มันจะ test เนี่ยสองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วก็อาจจะย่อตัวลงนะ ก็ตรงนี้มีการ swing swing ช่วงแท่งนี้นะครับสี่ชั่วโมงนะ เออ นี่แต่สิบห้านาทีเราจะเห็นว่าตรงนี้ขึ้นมา test เป็น fake out นี่ไง นี่ไงแนว test ที่ผมบอกว่าเมื่อวาน ใครดูคลิปเมื่อวานจะบอกว่า test ประมาณสองหกหนึ่งร้อยนะเออ ก็ที่บอกไว้ในกลุ่มก็ประมาณนี้นะ อ่า นี่วันที่เก้าวันที่เก้านี้จะบอกไปก่อนว่านี่ตรงนี้ครับนะแนว test นี่ test อยู่ตรงนี้ แนว test ก็คือสองหกแปดร้อยนะครับนะ ก็ไม่ผ่านก็ลงต่อนะครับ ก็ไม่ผ่านที่สองหกแปดร้อยไหลมา ส่วนวันที่สิบนี้ผมบอกว่า แนว test สองหมื่นหกนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ แนว retest นี่สองห้าแปดร้อยและสองหมื่นหกนะครับ ก็ลงไปนี่ เห็นไหม นี่ไงตรงนี้สองหมื่นหกมันอาจจะเลยมานิดนึงนะมันคงมันไม่ได้มีใครแบบจะเป๊ะขนาดนั้นครับนี่ มันก็ขึ้นมา test สองหมื่นหกหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับ แล้วก็ลงไปนะครับเนาะก็ใครที่เก็บสั้นก็ตรงเนี้ยเออช่องเนี้ยแล้วก็สุดท้ายมาชิ่งกรอบแรกนี่สองหมื่นห้าสามร้อยแล้วก็ดีดกลับไปอีกแล้วนะครับเนาะก็ตอนนี้ก็ อาจจะต้องรอเบรกแล้วกันนะ ใครที่จะเล่นสาย follow ตามอาจจะต้องรอเบรกสองหมื่นหกหนึ่งร้อยเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบประมาณเนี้ยแล้วค่อย follow ตามนะเออแล้วก็จะมีอีกทีนึงก็สองหมื่นหกห้าร้อยนะตรงนี้นะครับ ในส่วน BTC นะ ส่วนสองหมื่นหกสามร้อยมันก็มีนะนิดนิดนึง สองหมื่นหกสามร้อยเนี่ยมันจะเป็นต้านของ time frame หนึ่งชั่วโมง แต่ว่า เออตรงนี้มันเป็นโซนที่มัน โล่งๆได้อยู่นะก็ ก็เอาเป็นว่าสาย follow อาจจะรอสองหมื่นหกห้าร้อยนะครับ อาจจะค่อยพิจารณา follow แล้วกันเนาะ เนี่ยสองหมื่นหกห้าร้อยถ้ายืนได้นะ แต่ว่าถ้ามันจะขึ้นมาทะลุมันก็ต้องขึ้น ถ้าจะกลับตัวก็ต้องนี่เลยสองหมื่นหกเจ็ดร้อยนะครับนี่สองหกเจ็ดร้อยแต่ว่าหากขึ้นมา test สองหกเจ็ดร้อยแล้วก็ลงมาพักฐานที่สองหกห้าร้อยเนี่ย ได้ลุ้นอยู่นะ ได้ลุ้นทะลุนะ อืม ก็คือตอนนี้มัน แต่ถ้าใครจะเล่น follow สั้นๆเนี่ยสองหมื่นหกหนึ่งร้อยเอ้ยสองหมื่นหกหนึ่งร้อยใช่ใช่สองหกหนึ่งร้อยแล้วก็มาดูตรงแถวสองหกสามร้อยเนี่ยประมาณเนี้ยมันจะได้สั้นๆนะครับเนาะเออเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่มันตลาดยังมีความสับสนเนี่ยดูจากแท่งเทียนก็รู้นะครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหม sideway ในกรอบเนี่ยสับสนก็คือ อาจจะมีการทำราคาหรือว่าสวิงในช่วงเนี้ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เทรดยากนะครับเนาะอืมเพราะว่ากราฟมันไม่ได้ชัดเจนนะแต่ว่าตอนนี้ก็มีโอกาสลุ้นนะแล้วกันนะ ส่วน day ก็ยัง ปิดขึ้นมาอย่างนี้ หลุดลงมาแล้ว day ก็ได้ลุ้น retest ได้อยู่นะเนี่ยสองหกสามร้อยสี่ร้อยเนี่ยอ่าแล้วก็อีกแนวหนึ่งที่ผมว่าเหนือสองหมื่นหกห้าร้อยมันมีโอกาสกลับตัวเพราะว่ามันจะกลับขึ้นมายืนเส้นหนึ่งร้อยของ time frame day ได้นะ เออแต่ก็ต้องมีขึ้นไป test อีกประมาณสองเจ็ดอีกอะนะ อืม เอาเป็นว่าจะกลับตัวขึ้นน่ะมันต้องสองเจ็ดสองร้อยสามร้อยนะครับประมาณนี้เนาะยืนให้ได้นะแต่ช่วงนี้มันอยู่ในกรอบขาลงอ่ะมันก็อาจจะเล่นสั้นๆนะครับในส่วน BTC นะส่วนตรงเนี้ยสองหมื่นห้าสามร้อยก็ยังเอาอยู่นะก็ใครที่เก็บของแถวเนี้ยก็ก็เก็บได้แหละเพราะว่ามันเป็นจุดที่คนรอเยอะนะสองโซนสองหมื่นห้าถึงสองหมื่นห้าสามร้อยถ้าหลุดเราก็ เอส แอล นะเพราะมันเป็นจุดที่ใกล้จุด เอส แอล แล้วกันนะ หลุดเนี่ยหลุดสองหมื่นห้าอาจจะออกก่อนนะครับนะแต่ว่าบางทีเราก็เผื่อไส้ลงมาแบบสองสี่แปดร้อยเนี่ย แถวเนี้ย สองสี่แบบ แปดร้อยเอาเอาเป็นว่าหลุด เอส แอล ที่สองสี่ห้าร้อยแล้วนะ อืม หลุดสองสี่ห้าร้อยลงมาแล้วค่อย เอส แอล เพราะว่ามัน มันจะไม่สวยแล้วนะอันนี้เผื่อไส้เฉยๆนะครับแต่ว่าจริงๆก็ถ้าสองหมื่นห้าเลยเนี่ยมัน มันมันไม่นี่เกินมันมันใกล้เกินนะครับน้องมันเผื่อเพราะว่าไอ้พวกตลาดคริปโตเนี่ยมันชอบทำไส้ลงมาก่อน เก็บ เอส แอล แล้วก็ขึ้นไปนะครับถ้ามันจะขึ้นนะ มันมักจะเป็นอย่างนี้นะครับในตลาดคริปโตเนาะอ่ะวันนี้ก็ดู BTC ตัวเดียวพอเพราะว่าตอนนี้สี่ชั่วโมงมันพยายามทำ double นะ double double bot เออ double bottom นะ หลุนกลับตัวแต่ว่าดูทรงแล้วมันก็ยังเป็น pattern sideway ในกรอบนี้นะครับเนาะก็ แต่ตรงเนี้ยเออไม่ได้ทำ low นะทำขา W ชัดเจน แต่ว่าก็ต้องรอให้มันเบรกเนี่ยโซนสองหกห้าร้อยไอ้สองหกเจ็ดร้อยเนี่ยมันถึงจะกลับตัวถึงว่านะ คือสองหกเจ็ดร้อยเนี่ยมันมีโอกาสขึ้นมา test ตรงเนี้ยสองเจ็ดสองร้อยสามร้อยเนี่ยถ้ากลับยืนได้ก็จะได้กลับตัวนะ อืม อันนี้ก็รอลุ้นนะ แต่ถ้าใครจะเล่นสั้นๆตอนเนี้ยก็ อาจจะได้ไม่กี่จุดนะครับเนาะถ้าใครไม่ชัวร์ก็ทับมือนะ แต่ก็โซนนี้ก็เก็บก็ได้นะครับนะโซนเนี้ยสองห้าสามร้อยไปจนถึงสองห้าแปดร้อยเนาะก็ถือว่ามันกำลังทำฐานเป็น demand zone แล้วกันตรงเนี้ย นะแต่ถ้าหลุดก็ต้องหนีนะครับเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วก็ฝากกลุ่มไว้ด้วยนะครับนะกลุ่มของเราก็กลุ่มฟรีนะครับนะแล้วก็ตอนนี้มีโบนัสเทรดด้วย ห้าสิบห้า ยู เอส ดี ที นะครับจาก Bybit Exchange นะเพียงแค่สมัครผ่านลิงก์แอดมินนะครับเนาะก็จะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมด้วยเทรดฟิวเจอร์ส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับนะก็ช่วยได้เยอะ แล้วก็ได้โบนัสเทรดด้วยนะไปทำ quest จะได้โบนัสเทรดนะครับนะโอเค ส่วน Bitget ก็จะได้ส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์เทรดฟิวเจอร์นะครับรายละเอียดจะแปะไว้ลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับโชคดีนะฮะ